เขาพระวิหารมา เป็นของไทย แล้วล้อมรั้วให้หมดแปดร้อยกิโลเมตร ใช้งบประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านก็อนุมัติสร้างถนนยังสร้างได้เลยอ่ะ แล้วทำไมล้อมรั้วอย่างเงี้ย ทำไม่ได้ เห็นไหมเราสร้างสะพานน่ะสร้างรถไฟฟ้าเรายังทำได้เลยแต่ล้อมรั้วนี่ง่ายจะตายห่าทำไมจะทำไม่ได้ สร้างรถไฟใต้ดินยากกว่าจากขนาดไหน ฮุก ฮุก บอกว่าให้กำลังใจคุณแม่ครับขอบคุณค่ะ โสภาสองห้าศูนย์หกบอกชอบความคิดคุณแม่ลีน่าค่ะใช่ เราต้องเด็ดขาด เราถึงจะเป็นนารีขี่ม้าขาว ทุกวันนี้มันไม่เด็ดขาดเพราะว่าไอ้ทักษิณมันเกรงใจฮุนเซนเพราะฮุนเซนมีพระคุณ ยิ่งลักษณ์หนีก็ไปอยู่บ้านมันทักษิณเอ่ยลูกน้องเอ่ยทุกคนที่หนีก็ไปอยู่บ้านมัน มันก็เลยมันก็เลยแบบไม่กล้าไง ไม่กล้า ท่านก็ไปลงทุน เซเว่น เสี่ยธนินท์เจียรวนนท์ก็ไปลงทุน ไปลงทุนอยู่บ้านมันน่ะ แม้กระทั่งปตทยังไปลงทุนน่ะ ไปลงทุนอยู่บ้านมันน่ะ แล้วรัฐบาลถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยปตทแล้วตอนนี้ปตทเจ๊งนะ ขาดทุนกำไรน้อยลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้อยลงกว่าปีที่แล้วอะ อืม แปดล้านนะ เราสั่งของมันแค่ แปดพัน ล้าน เราได้ดุลการค้ามันปีละ สองแสน ล้าน รัฐบาลน่ะเขาก็ห่วงเรื่องเศรษฐกิจ เขาก็เลยแบบว่าอ่ะ คุยกันยอมกันได้ก็ยอมยอมกันไปแต่ว่ามันไม่ใช่เสียมันได้คืบจะเอาศอกได้ได้คืบจะเอาศอกอ่ะมันไม่จบไง ตรงไอ้ที่สระแก้วนั่นน่ะที่เราล้อมรั้วแล้วมันมายืนประท้วงน่ะ คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยเขมรแดงมันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สามล้านคน ไล่พวกนี้หนีมาที่ประเทศไทยแต่นี่ทางรัฐบาลตอนนั้นน่ะก็ส่งสารสมเด็จพระนางเจ้าควีนสิริกิติ์ ตอนนี้พระเป็นพระพันปีอ่ะก็ทรงทรงเมพระเมตตา ไว้พวกมันได้อาศัยแล้วพอ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สงบบอกให้พวกมันกลับ มันกลับไปไม่หมดเหลืออยู่หมื่นกว่าคน ทางเราก็ประท้วงตลอดเลยประท้วงเป็นร้อยครั้งเลยว่าให้ออกไปมันก็เฉยมันเพิกเฉย แล้วก็มันมันการมาปล้นสะดมคนไทยด้วยมาฆ่าปาดคอคนไทยด้วย แล้วก็โกงที่ของคนไทยไปแล้วก็ไม่มีรัฐบาลไหนเนี่ยจะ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 ทำให้เลย ทุกคนเฉยเมยหมดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน สี่สิบ ปีอะที่ชาวบ้านโดนมันปล้นไปนะที่อะ เป็นหมื่นหมื่นไร่เลยโดนไอ้เขมรพวกนี้ปล้นไป ตอนนี้ทหารทำให้แล้วน่ะได้ที่คืนละก็ต้องกั้นรั้วอย่าให้พวกมันเข้ามา แล้วก็ ไม่อะไรที่เราเคยช่วยเหลือมันหันออกให้หมดเลยไม่ต้องช่วยเหลือมัน เด็กไทยนะยังต้องกู้เรียนกยศเลยแต่เด็กของมันน่ะมาใช้เงินของเรางบประมาณปีหนึ่งสามพันล้านนะทั้งอาหารกลางวันกับเรียนฟรี เราเอางบประมาณแผ่นดินภาษีของพวกเราไปจ่ายให้พวกมันน่ะจ่ายให้เด็กเขมรเนี่ย ต้องยกเลิกหมด ใช่เม็ดพริก การรักษาพยาบาลคนไทยเราอะมายังไม่ได้รับการรักษาเลย ก็แม่เนี่ยเป็นตัวอย่าง จะไปขอใบรับรองแพทย์ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีไปถึงมันบอกว่าหมดเวลารักษาแล้ว มันขึ้นป้ายแปดโมงครึ่งนะโรงพยาบาลรามาธิบดีอะ แปดโมงครึ่งเช้านะไปถึงมันขึ้นป้ายหน้าเคาน์เตอร์เลยบอกว่า วันนี้งดรับคิวแล้วคิวเต็มแล้วให้มาวันต่อไป วิภาบอกแม่ที่เขมรเผาสิช่างหัวมันเด็กมันพวกอินฟลูเอนเซอร์มันอยากดังมันอยากได้ engagement มันได้ตังไง มันก็ทำทำแล้วยอดคนดูเยอะมันได้เงินจาก เฟซบุ๊ก ชาไทย องครักษ์พิทักษ์อุงอิงบอกรัฐบาลสั่งจับฮุนเซนมาเน็ตเจอในไทยจับได้เลยอาญาและแพ่ง โอ้ถ้าเจอในไทยคนไทยอาจจะกระทืบมันเลยนะ เพราะมันทำกับคนไทยขนาดนี้ ฮุนเซนฮุนมาเน็ตมันไม่กล้ามาไทยหรอก มันไม่กล้าเหยียบมันเลยมันกล้าที่ไหนหรอก ใช่เจ เกลียดมาก เกลียดมากอีพรรค พรรคประชาชนนะเกลียดมันมากๆแต่อีอังคณาสวนะเกลียดมากแดกเงินเดือนจากภาษีประชาชนคนไทยแต่ไปเข้าข้างเด็กเขมร อีสัตว์มันเคยไปเยี่ยมเด็กที่ศูนย์พักพิงไหมวันนั้นที่ฉันไปเยี่ยมฉันแจกตังค์คนละยี่สิบบาทหมดไปสองแสนน่ะ น่า เด็กต้องเป็นแสนน่ะมันเคยโผล่หัวไปไหมเกลียดมันมากเลยไม่สมควรเป็นสวไม่สมควรเป็นสส เพราะมันแดกเงินเดือนจากภาษีพวกเราไง มันไม่เคยไปเยี่ยมประชาชนแถวชายแดนที่เขาลำบากเลย มีแต่ไปเข้าข้างเขมรเข้าข้างเขมร กูกูกูเกลียดมันเมื่อก่อนกูเฉยๆเดี๋ยวนี้กูเกลียดมากอีสวอังคณาเกลียดที่สุดอีพรรคประชาชนเกลียดที่สุด ศูนย์พันแน่ไม่มีใครเลือกมันกลับมาเลือกตั้งครั้งนี้นะคนเขาไม่เลือกมันนะเขาเกลียดมันมาก หมูยอบอกว่าช่วยแม่ กดตะกร้านะคะชาไทยอร่อยมากกับขอบพระคุณหมูยอนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ อาจารย์มอสพรเทวา ของแม่เขาดีจริงนะเราสั่งหลายรอบแล้วขอบคุณมากค่ะอาจารย์มอส ขอบคุณมากๆเลยนะคะอาจารย์ กรุณาเมตตาแม่มากเลยขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ อ้อขอให้ดูยอดเงินได้ใน ติ๊กต็อก คุณแม่แล้วกัมพูชามันไม่ยอมสักทีเราจะทำยังไงดีคะก็ทำแบบนี้แหละค่ะ เราก็ป้องกันของเราไปเรื่อยๆมันไม่ได้จบง่ายค่ะ ทหารเราก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ เราต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาเผลอแป๊บเดียวมันก็มายึดไปเลยก็เนี่ยมันยึดปราสาทตาควายไปแล้วเป็นของเรานะแต่มันยึดอยู่ตอนเนี้ย มันใช้เป็นที่รบเลยทำบังเกอร์อะไรพวกนี้อยู่บนนั้นเลยอ่ะเรายังยังเข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันวางทุ่นระเบิดเต็มไปหมดอ่ะเข้าไปเราก็ตายก็ขาขาด อาจารย์มอดพรเทวาบอกสงสารทหารสงสารชาวชาวบ้านชายแดนก็ใช่นะสิ แม่ถึงไปเยี่ยมไง วันนั้นแม่ไปเยี่ยมสองจังหวัดเลยนะทั้งสุรินทร์ทั้งศรีสะเกษ ก็เราก็ไม่มีตังค์เนาะเราก็จนน่ะเราก็ให้คนละยี่สิบ ก็ให้ไปทั้งหมดอ่ะรวมแล้วสองแสนน่ะ มันเยอะคนเป็นแสนเลยอาจารย์มดคนแก่กับเด็กทั้งนั้นเนี่ยเกือบสองแสนคนน่ะทั้งเด็กทั้งคนแก่ ชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มี อาจารย์มอดพรเทวาบอกอนุโมทนากับแม่ขอบคุณมากอาจารย์ขอบคุณมาก ไม่ลืมพระคุณอาจารย์เลยนะคะกรุณาเมตตาแม่มากเลยขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ โชติคงขวัญบอกคลิปที่แม่ไปแจกเงินน่ารักมากครับขอบคุณค่ะคุณโชติขอบคุณมากๆค่ะ ช่างเจนชอโลหะกิจบอกส่งรังต่อไปให้มันได้ไหมแม่ ใส่ไปในปราสาทเลยหน้าโมโหมากๆสงสารคืออย่างนี้ค่ะมันมีกฎหมาย กฎหมายของการรบนะ ว่าห้าม ทำลายโบราณสถาน แต่นี้ปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทมประเทศไทยเราอะไปจดทะเบียนเป็นโบราณสถานมาตั้งเก้าสิบปีแล้ว จดมาเก้าสิบปีแล้วไม่ได้เพิ่งจดนะคะมันเป็นของไทยค่ะ เราจดเป็นโบราณสถานมาเก้าสิบปีแล้วค่ะ เมื่อก่อนนี้ปราสาทตาควายตาเมืองทมไม่มีคนไปเที่ยวเลย ก็ฉันไปคุยกับทหารมาก่อนที่จะลบขึ้นไปเดือนมิถุนายนเขาบอกแม่ บางวันไม่มีคนมาสักคน เสาร์อาทิตย์อย่างมากสุดยี่สิบคน มันเพิ่งมาคนไปเยอะเนี่ยเพราะว่ามันดังมันเป็นข่าว เมื่อก่อนไม่มีใครไปเที่ยว มันไม่มีอะไรบนนั้นนะมีอะไรที่ไหนหรอก มีแต่โขดหินไม่มีอะไรให้เที่ยวเป็นป่า พนักงานตรวจคนเข้าเมืองโทรไปแจ้งเลยเข้า Google Search อะไรมันจะมีเบอร์โทรค่ะ สี่ตัวแล้วบอกสถานที่ส่ง location ให้เขาเลย สำนักงานตรวจคนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอ่ะเขาเรียกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองค่ะ แอล เอ เขาบอกว่าอยากติดรถแม่ไปไม่ได้ติดไม่ได้ขนของก็เต็มแล้ว รถแม่เป็น Fortuner เราไม่มีเงินซื้อรถตู้มันแพง ที่ใหม่ๆนะอันผ่าตอนนั้นน่ะจะซื้อต้องเกือบห้าล้านน่ะ แล้วจองไม่ได้ก็เลยรำคาญไม่ซื้อแม่งเลยไปซื้อรถเบนซ์สี่คันรถเก่ามือสอง หมดไปล้านหนึ่ง คือตากล้องมันชอบด้วยมันชอบสะสมรถโบราณรถคลาสสิก มีเบนซ์ห้าร้อยหกสิบ เอส ซี แอล มีเบนซ์ห้าร้อย เอส ซี แอล มีเบนซ์ เอส สองแปดศูนย์ แล้วก็มีเบนซ์ตากลม อี สองสามศูนย์ แม่มีสี่คัน แต่ว่าที่ที่เราไปเนี่ยเราใช้ Fortuner เฉพาะเราใส่เสื้อยืดเราใส่ถุงเท้าเราใส่กางเกงใน ของผู้ชายนะ กางเกงขาสั้นแล้วก็คราวนี้ซื้อที่โกนหนวดไฟฟ้าให้ด้วยเพราะว่าไปเห็นทหารพรานน่ะหนวดเขาเต็มเลยคงไม่มีที่ไม่มีที่โกนมันอยู่ในป่าเราออกไปไหนไม่ได้ไงกำลังรบกันอย่างเงี้ยไปไหนได้ล่ะ ทิ้งฐานไปไม่ได้ ก็เลยซื้อแต่มันไม่แพงหรอกอันนึงห้าสิบสองบาท เคยซื้อให้แต่กล้องใช้แล้วมันบอกใช้ดีมากมันแบบ ชาร์จกับ power bank ที่เป็น Type C ได้ เนี่ยจะไปให้ทหารเขาจะได้ไปโกนหนวด เพราะว่าวันก่อนไปที่ ฐานบ้านชำรากนะจังหวัดตราดทหารพรานหนวดเขาเต็ม ช่องคุณอ้วนเล่าเรื่องผีบอกวันนั้นวันนี้สั่งอีกครั้งค่ะสองถุงขอบคุณมากค่ะ คุณแจนบอกชาไทยอร่อยมากๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆที่กรุณาเมตตาแม่นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะคุณโชติ คุณโชติทัก inbox เข้าไปแล้วเดี๋ยวแม่ไปตอบเดี๋ยวแม่ไลฟ์สดตรงนี้เสร็จก่อน TikTok มันใจแคบมันไม่ให้เราพูดถึงอะไรเลยพูดมันก็บล็อก ข่าวโหดที่มันมีคนติดตามล้านกว่าคนนะอย่าไปช่องผิด ช่องแม่น่ะมีคนติดตามล้านกว่าคนค่ะ ช่องคุณคืนวันศุกร์บอกคิดถึงแม่ขอบคุณค่ะวรัญญาบอกแม่สวยขอบคุณค่ะ เต้าอ้วนบอกชาสีม่วงอร่อยครับขอบคุณมากค่ะเต้าอ้วน กับ อ๋อวันนั้นไปช่องเมกด้วยไปช่องเมกก็ซื้อขนมปังฝรั่งเศสแล้วก็ไปให้ทหารที่อุทยานแห่งชาติหมดแล้วก็ซื้อข้าวโพดซื้อมัน แล้วก็ไปโขงเจียม นั่งเรือข้ามฟากไปแม่แม่น้ำโขงไปไปลาวก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยซื้อบุหรี่ได้สองแถว มันไม่มีอะไรขายมันไม่น่าเที่ยวเลยโดนหลอก เป้ยชอบกินหมูปิ้งบอก support แม่ตลอดไปนะคะชอบแม่มากขอบคุณมากค่ะเป้ยชอบกินหมูปิ้งขอบคุณมากๆเลยนะคะ คิม บอกว่าผมเคยกินแล้วอร่อยจริงเพื่อนเอามาเพื่อนแบ่งขอบคุณมากค่ะฮิมขอบคุณค่ะ นิชาหนึ่งหกแปดบอกแม่ รักษาสุขภาพด้วยค่ะอยากให้หุ่นดีตอนสาวๆโอ้โหไว้เธออายุเท่าฉันเธอก็จะพูดไม่ออก นะเธอก็พูดได้ตอนเนี้ยลองมาอายุหกสิบหกเหมือนฉันเนี่ยเธอดูบุ๋มปนัดดาสิ บุ๋มปนัดดาอายุยังไม่ถึงห้าสิบนะสี่สิบเก้า เธอดูนางสิ บุ๊บปั๊บเลยเห็นหรือเปล่าขนาดนั้นเป็นนางสาวไทยมาก่อน ฉันหกสิบหกฉันแก่กว่านางสิบเจ็ดปี มึงอย่าดีแต่ปากมึงดูอายุกูก่อน เออ ดูอายุกูก่อน พูดมากน่ารำคาญ มึงดูบุ๋มปนัดดาแล้วเทียบกับกูก็แล้วกันว่าทำไมเขาสี่สิบเก้าเขาได้บึ้บบับเข้ามาขนาดนี้ เพราะคนอายุเยอะแล้วระบบเผาผลาญมันไม่ทำงานมึงรู้หรือเปล่า แกมึงดูไอ้ อ้ำพัชราภาเนี่ย จะเปิดตลาดอ้ำอ้ำขายอาหารแต่นางไม่กล้ากิน จะกินอะไรก็กลัวอ้วนกินอะไรก็กลัวอ้วน ชา หมวยหมวยส่งกุหลาบให้ขอบพระคุณมากค่ะหมวยหมวยขอบคุณค่ะ พิมพ์ดีดี P L U E M บอกพ่อพอมอย่าเอากูไปเทียบกับนาราได้ไหม มันต่างกัน มึงอย่าเอากูไปเทียบเลย มึงชอบเอากูไปเทียบกับนาราเทียบทำไม มันมีคดีติดคุก กูไม่มี กูเป็นทนายความ กูเป็นประธานมูลนิธิช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมายชื่อมูลนิธิลีน่าจังจดทะเบียนประกาศในราชกิจจานุเบกษามาตั้ง ยี่สิบสี่ปีตั้งแต่ปีสี่สี่ถึงเดี๋ยวนี้หกแปด มึงเอากูไปเทียบกับมันทำไมคนละชั้น กูไม่เคยหลอกลวงใครถ้ากูหลอกลวงคนป่านนี้กูรวยไปนานแล้ว นิวนะพาดบอกว่าพี่ลีน่าจังจิตใจดีช่วยเหลือประชาชนครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ คือบอกตรงๆนะตอนนี้น้ำหมั่นไส้มากไอ้พวกดารา รวยล้นฟ้ามีชื่อเสียง ประเทศชาติเป็นอย่างนี้มันไม่สนใจเลยนะ มันไม่คิดจะช่วยเหลือเลยนะ รวมทั้งอีสสสวเกลียดมาก พวกนี้มีอยู่ในประเทศก็ไม่มีประโยชน์มันเวลาประเทศชาติมีปัญหาเราจะเห็นเลยว่าพวกนี้เนี่ยไม่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติ ประชาชนสนับสนุนมันตั้งเยอะนะ